วันนี้วันพระขึ้น15ค่ำเดือน10มีความสำคัญอย่างไร กล่าวคือ วันนี้ในอดีตไม่นาน ตรงกับวันพระขึ้น15ค่ำเดือน10ปีพุทธศักราช 2460 หลวงปู่ท่านได้ตั้งสัจจะวาจาว่า ถ้าเรานั่งลงไปครั้งนี้ ไม่เห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าต้องการ เป็นอันไม่ลุกจากที่นี้จนหมดชีวิต ต่อด้วยปรารภแสดงความอ้อนวอนแด่พระพุทธเจ้าว่า ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้า ทรงประทานธรรมที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้อย่างน้อยที่สุด และง่ายที่สุด ที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้า ถ้าข้าพระพุทธเจ้า รู้ธรรมของพระองค์แล้ว เป็นโทษแก่ศาสนาของพระองค์แล้ว ขอพระองค์ อย่าทรงพระราชทานเลย ถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้ว ขอพระองค์ ได้ทรงพระกรุณา โปรดพระราชทานแด่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์รับเป็นทนายศาสนา ในศาสนาของพระองค์จนตลอดชีวิต วิชาธรรมกายอันเป็นของจริงของแท้ ในพระพุทธศาสนา เป็นทางบรรลุธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุแล้ว นี่คือการเริ่มต้น การค้นพบวิชาธรรมกายด้วยพระเดชพระคุณของหลวงปู่ให้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง หลังจากพุทธปรินิพพาน500 ปี วิชานี้ได้หายไป ไม่มีผู้ปฏิบัติ ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ สิ่งที่แสวงหามาได้จริง ได้มาปรากฏอยู่จนบัดนี้ เป็นสมบัติพระพุทธศาสนา สมบัติพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป เอวัง